ยังคงเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องที่ไม่ทราบแน่ว่าจะจบอย่างไรกับประเด็นลิขสิทธิ์ชื่อภาพยนตร์บุปผาราตรีเกิดเป็นการปะทะกันระหว่างผู้กำกับชื่อดังต้อมยุทธเลิศและ Be On Cloud ทางด้านต้อมจึงได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวน 100 ล้านบาท ฐานละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ปอนด์ กฤษฎาผู้บริหารค่าย Be On Cloud ได้ตั้งโต๊ะแถลงร่วมกับพิงลำพะเพิง ที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ พร้อมยืนยันว่าจะทำหนังเรื่องนี้ต่อไปและฟ้องกลับด้วย จากเหตุการณ์ที่ลากยาวมาจนถึงตอนนี้ ล่าสุดต้อมได้เปิดหลักฐานสัญญาพร้อมชี้แจงในฝั่งของตนว่า ประกาศบริษัทฟิล์มรีพับลิกขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ทางปัญญาของบุปผาราตรีดังต่อไปนี้ 1. เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาบริษัท Be On Cloud จำกัดได้จัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน และนำคู่สัญญาอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ที่มีลายเซ็นของยุทธเลิศ ศิปภาคมาแสดงต่อสาธารณะโดยอ้างว่าบริษัทได้สิทธิลิขสิทธิ์ตามสัญญาทุกประการ 2. แท้จริงแล้วคู่สัญญาดังกล่าวยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากระบุวันที่ไม่ตรงกับวันทำสัญญาจริง ไปซ้ำกับวันทำสัญญาในสัญญาเก่า ระบุที่ทำสัญญาของนิติบุคคลไม่ถูกต้อง ไปซ้ำกับนิติบุคคลในสัญญาเก่า ยุทธเลิศ สิปภาค ผู้อนุญาตยังไม่ได้เซ็นลงนามในสัญญาคู่ฉบับ คู่ฉบับยังอยู่ระหว่างรอการแก้ไขสัญญาให้ถูกต้อง 3. การที่บริษัท Be On Cloud จำกัดนำสัญญาดังกล่าวไปแถลงข่าวต่อสาธารณะทำให้บุคคลทั่วไปและสื่อมวลชนเข้าใจผิดว่าสัญญาที่แสดงนั้นถูกต้อง และเข้าใจว่ายุทธเลิศได้ยกลิขสิทธิ์ตามสัญญาให้ไปแล้วทั้งหมด ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียง เกียรติคุณ และโอกาสทางธุรกิจของยุทธเลิศและบริษัทโดยตรง ดังนั้นทางบริษัทจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทดังกล่าวในฐานความผิดดังต่อไปนี้ 1. ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 การแถลงข่าวเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไป เป็นการโฆษณาอันทำให้ผู้อนุญาตหรือเจ้าของลิขสิทธิ์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง 2. ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 มาตรา 14 เนื่องจากการแถลงข่าวและข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ เว็บไซต์ และโซเชียลมีเดีย อันเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้ประชาชนเสียหาย แจ้งเพื่อทราบ ฟิล์มรีพับลิก จำกัด